สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ของชาวกรกฎตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพลาภะและก็ดาวศุกร์มาจากภพพันธุด้วย ใครที่ต้องการอยากจะมีแหล่งทำกิน หรืออยากจะบุกเปิดแหล่งทำกิน ปรับปรุงแหล่งทำกินก็จะมีโอกาสในเรื่องของแหล่งทำกินของคุณเองนะคะ ใครมองมองหาก็จะมีโอกาสได้แหล่งทำกินด้วยของคุณเองนะคะ ของชาวกรกฎ ส่วนของชาวกรกฎเนี่ย ในเรื่องของการงานใครอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานก็อาจจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นได้ รวมไปจนถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายภายในด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายภายในนะคะของของชาวกรกฎเอง ใครต้องการได้บริวารใหม่ จะมีโอกาสได้บริวารใหม่เข้ามาส่งเสริมให้การทำงานของคุณ ดียิ่งขึ้น รวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อการค้าต่างประเทศนะคะ งานทางไกลได้ งานต่างถิ่นแดนไกลได้ นะคะ รวมไปถึงบางท่านก็จะได้ไปไกลด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านได้เปลี่ยนได้โยกย้ายไปไกลๆเลย ไปได้งานต่างถิ่นแดนไกลเลยก็มีนะคะ ของชาวกรกฎ ดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายมาเนี่ยเขาตำแหน่งประแต่เขายังได้โชคดีตรงที่ว่าเขาได้ดาวอังคารเสริมนะคะ เพราะดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย นะคะของชาวกรกฎเอง พ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายช่วงนี้เจรจากับลูกค้าก็โอกาสมาเลยในเรื่องของการเงิน เพราะดาวศุกร์ก็มาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่สมพลอีกนะคะ ส่วนช่วงนี้การเงินหลายๆท่าน หนึ่งแหละบางท่านมีโอกาสได้เงิน ได้โชคการเงินนะคะ โชคเงินจากลูกค้าเก่าๆ จากเครือข่ายเก่าๆ จาก connection เก่าๆ ได้เหมือนกัน นะ รวมไปจนถึงรายได้พิเศษของคุณนะคะ เงินมาอาจจะมาจากอาชีพรองได้ด้วยนะคะ อาชีพเสริมอะไรอย่างนั้น หรือคุณพยายาม มีอีกหนึ่งอาชีพได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางท่านก็จะมีโชคใหญ่ บางท่านได้เงินก้อนใหญ่ บางท่านมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางท่านได้เงินมาจากบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์นะคะ ตรงนี้ด้วย เพราะบางท่านก็อาจจะเป็นอาชีพของคุณ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการซื้อการขายที่ทางที่ดินได้หมดทั้งนั้นของชาวกรกฎ ส่วน ความรักเนี่ย กรกฎคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยระวังปัญหานะ ระวังมากๆเอ่อรักเก่ารักใหม่ รักทับซ้อนอะไรแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของปัญหาความรัก ส่วนชาวโสดเองมีโอกาสพบรักไหม มีนะคะ ชาวโสดเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้พบปะคนรู้จักเก่าๆ หรือเพื่อนเก่า หรืออารมณ์ประมาณว่า อาจจะมีโอกาสได้พบเด็กก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยากจะให้ดูไปก่อนเลยนะคะ ยังอยากจะให้ดูไปก่อนบางท่านได้พบคนไกลนะ นะคะ ตรงนี้ด้วยอาทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ทุกท่าน โชคดีมากๆนะคะ กรกฎ โอ้โห ใครที่รอคอยเงินทางไกลอยู่ หรือคุณทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลจะมีโอกาสประสบความสำเร็จรวมไปจนถึงตอนนี้มันหมายถึงความสำเร็จของคุณที่คุณคาดหวังนะคะสิ่งที่คุณกำลังเริ่มสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นได้เหมือนกันของชาวกรกฎใครที่ต้องการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเพราะบางท่านก็อาจจะมีปัญหาอะไรกับคนใกล้ตัวได้เหมือนกันในเรื่องของการทำงานก็อาจจะหมายถึงมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนตรงนี้อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนภายในก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองคุณกำลังจะมีโอกาสได้เงินเงินจากใครบางคนที่เข้ามานะคะอ่าเงินอุปถัมภ์ได้เงินจากใครที่เข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณได้รวมไปจนถึงการเงินมาจากการทำงานของคุณอาชีพเสริมอาชีพพิเศษอะไรของคุณก็ว่ากันไปรวมไปจนถึงแหล่งเงินทางไกลนะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งค่าใช้จ่ายการเงินมีนะคะไปเกี่ยวข้องกับบ้านไปเกี่ยวข้องกับรถไปเกี่ยวข้องกับของใช้ในบ้านได้เหมือนกันรวมไปถึงค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยเงินจะไปกับคนใกล้ตัวถ้าเท่าเหตุตรงนี้หรือบางทีอาจจะหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึงการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องแหล่งทำกิน นะคะตรงนี้ด้วยของกรกฎ ส่วนกรกฎค่ะถึงแม้ว่าจะมีเหตุจ่ายจับจ่ายใช้สอย ก็ต้องมีเหตุในเรื่องของเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะในช่วงนี้ก็ยังมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้ได้หมุนเวียนส่วนช่วงนี้คุณอาจจะได้โชคกับคนรู้จักเก่าๆเครือข่ายเก่าๆที่จะวนกลับเข้ามาได้นะของกรกฎส่วนกรกฎค่ะความคิดอะไรที่อยากจะเริ่มอยากจะทำ นะคะมีโอกาสมากๆของคุณเองอยากจะเริ่มอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำหรืออารมณ์ประมาณแบบไหน อารมณ์ประมาณว่าคุณ อยากจะปัดฝุ่นความคิดเก่าๆอะไรของคุณขึ้นมาทำใหม่ไหมอ่ะอันนี้หนึ่งส่วนด้วยงานค่ะมีการปรับโยกปรับย้ายแต่บางท่านอาจจะเป็นการโยกย้ายภายในหรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะคะใครที่ทำงานองค์กรที่มีหลายสาขาหลายแผนกอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีการปรับโยกปรับย้ายแต่อาจจะเป็นการปรับย้ายภายในไหมอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหรือคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงงานทางเลือกใหม่ไปเลยค่ะความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะคะส่วน ช่วงนี้ โชคก็คือความสำเร็จ และโชคอะไรเก่าๆมันเกิดขึ้นได้นะคะของคุณเองเขาเรียกว่าโชค โชคในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าโชคมาแบบฟลุกๆอาจจะมีโชคในเรื่องของงานนะการติดต่อกับลูกค้าความมั่นคงอะไรแบบนั้น นะคะส่วน ใครที่คาดหวังข่าวดีกับทางไกลหรือต่างถิ่นแดนไกลก็น่าจะมีข่าวดีบางท่านมีได้ของมีค่าของมีราคานะเนี่ยหรือเปล่าส่วนหนึ่งด้วยนะเท่าที่เห็น น่ากรกฎส่วนชาวกรกฎค่ะ โอ้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันไหมอ่ะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ นะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือจะได้อะไรเข้ามาหรือเปล่าเอ่ยซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นโชคได้เหมือนกันหรือจะได้คู่ก็ได้อ่ะบางทีก็มีโชคกับคู่ได้เหมือนกันคู่ส่งเสริมส่วนสำหรับคนที่ มีปัญหาความรักเนี่ย จะรู้สึกถึงโอ้โห ระวังการผิดใจกันนะ ระวังการผิดใจกันระวังการไม่เข้าใจกัน ระวังวิวาทะต่อกันรวมไปจนถึงตรงนี้มันอาจจะหมายถึง ถ้าตรงนี้มันหมายถึง ทางเลือกอะนะคะมันหมายถึงทางเลือกส่วน สำหรับชาวโสด มีโอกาสไหมก็น่าจะมีโอกาสแหละแต่รู้สึกได้ว่า ยกตัวอย่างให้ฟัง คุณไปชอบเขาหรือเปล่าถ้าคุณชอบเขาคุณจะโดนปฏิเสธไหมเนี่ย ฮะกรกฎ นะอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเรื่องเลยของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างกรกฎค่ะงานโอกาสอะไรใหม่ๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะรวมไปจนถึงอันที่ชี้แจงไปแล้วว่าบางท่านก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรรวมไปจนถึงบางท่านอาจจะมีงานคู่ขนานนะคะคุณอาจจะได้อาจจะอยากคิดอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งช่องทางของคุณได้เหมือนกันส่วนบางท่านก็ระวังเหมือนกันการขัดแย้งนะการขัดแย้งกับคู่การขัดแย้งกับอะไรการขัดแย้งกับผู้หุ้นส่วนก็ได้ นะคะบางท่านอ่ะทีนี้มาดูกันกรกฎ บางท่านก็มีปัญหาขัดแย้งนะคะ คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ แล้วก็ภายในบ้านของคุณด้วยบางทีก็มีปัญหาอะไรหรือเปล่า งานค่ะ บางท่านมีความเครียดความวิตกกังวล นะคะอยากจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆ เพราะบางท่านอยากจะได้งานใหม่ ส่วนบางที การทำงานของคุณเนี่ย จะมองว่าช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายก้าวก่ายอะไรอย่างนั้นด้วยส่วนหนึ่ง นะหรือคุณอาจจะอยากจะมีใครไหมทีมงานใหม่ได้ลูกน้องบริวารใหม่ได้ไหมที่ก็ต้องเข้ามาช่วยกัน อันนั้นก็อีกหนึ่งส่วนส่วนใครที่ตัดสินใจอยากจะออกงาน บางทีอ่ะอาจจะหมายถึงตรงเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้ข่าวดีงานแต่ภายในองค์กรอาจจะมีการ ได้ทำอะไรใหม่ๆแผนกใหม่ๆด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะของกรกฎ ส่วนนักค้านักขายใครที่เป็นนักค้านักขายเนี่ย น่าจะมีเรื่องดีนะหมายถึงเพราะลูกค้าก็เข้ามาส่งเสริมคุณค่ะก็ลูกค้าเข้ามาซื้อของคุณนี่แหละนะคะนักค้านักขายเนี่ยส่วนใครที่อยากจะมาเปิดตัวเปิดธุรกิจของตัวเองเปิดร้านของตัวเองมีโอกาสได้เปิดนะคะบางท่านอยากจะเปิดร้านขายของร้าน งานบริการ ร้านอาหารอะไรอย่างนั้นก็มีส่วนด้วยและที่สำคัญหลายๆท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการอยากจะแบบว่า ขยับขยายนะคะแหล่งทำกินถ้าไม่ใช่ขยับขยายแหล่งทำกินบางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกินใครมีความประสงค์มากๆเลยที่จะตัดสินใจอ่ะฉันอยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสด้วยค่ะถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจการทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็หมายถึง เออคุณอาจจะมีอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนคนไกลงานต่างประเทศหรือไปติดต่อคนต่างประเทศคนไกลอย่างเงี้ยนะโอกาสมานะคะโอกาสมา โอเคส่วนใครที่ ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหานะคะเพราะดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพพันธุคุณอาจจะบุกเบิกอะไรกับอสังหา อันนี้เป็นเรื่องดีมากๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าอยู่อ่าคุณเปิดธุรกิจอสังหาอยู่แล้วช่วงนี้คุณก็จะจะมีรายได้จากลูกค้าก็อาจจะมีลูกค้ามาใช้บริการคุณอะไรอย่างนั้นก็ว่ากัน นะคะของกรกฎ ปัญหาอะไรที่คุณเจอไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็น่าจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ก่อนหน้านี้เพราะเรามองว่าก่อนหน้านี้คุณก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วก่อนที่ดาวศุกร์จะย้ายมาเนี่ยนะคะบางท่านมีปัญหากับบริวารลูกน้องอะไรอย่างนั้นแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหารวมไปจนถึงลูกน้องบริวารใหม่เข้ามาส่งเสริมด้วยให้การทำงานของคุณก็ดีขึ้นยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่ ทีนี้เรามาดูกัน การเงินค่ะ เน้นงานเน้นเงินเลยแหละ นะคะดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวอังคารด้วย ดาวศุกร์ก็คือตัวแทนการเงินด้วยอ่ะมาดูกัน ดาวศุกร์ก็มาจากลาภะอีกอะ โชคเงินมา ใครคาดหวังอยู่เนี่ยเงินเก่าๆหรือเปล่าเงินที่มันไปเป็นปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ่ะคุณอาจจะคาดหวังเงินตรงนั้นนะ นะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็มีโอกาสได้เหมือนกันเงินที่มันเกิดจากปัญหามาก่อนหน้านี้ ส่วน ชาวกรกฎหลายๆท่านอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการที่คุณอาจจะอยากจะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อลงทุนธุรกิจเพิ่มเติมคุณอาจจะมีงานประจำแต่คุณอยากจะมีช่องทางแหล่งรายได้ของคุณรายได้พิเศษตรงนี้มันเกิดขึ้นได้รวมไปจนถึงตรงนี้มันอาจจะหมายถึงคุณกำลังจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะโชคฟุกโชคเสี่ยงอะไรแบบนั้นเขาเรียกว่าโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ช่วงนี้บางท่านก็มีเหตุค่าใช้จ่ายการทำทำบ้านปรับปรุงบ้าน นะคะบางท่านก็จะมีเหตุค่าใช้จ่ายตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะทำบ้านปรับปรุงบ้านหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับซื้อของเข้าบ้านค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับรถยนต์ยานพาหนะหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับการของของที่คุณอยากได้ก็ได้นะรายจ่ายอะไรอย่างนั้นน่ะ ของที่อยากจะได้ ส่วน อืมใครรอคอยเงินเก่าๆคะหรือตรงนี้อาจจะหมายถึงมาจากลูกค้าเก่าหรือมาจาก connection เก่ามีโอกาสได้เงินตรงนี้ด้วย หรือบางท่านได้เงินพิเศษอ่ะ บางท่านก็ได้เงินพิเศษเหมือนกัน ใครรอลูกหนี้เก่าเหรอ บางท่านก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ นะบางท่านก็มีโอกาสได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ การเดินทางหลายๆท่านเลยนะคะได้งานทางไกลหรือจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางใครจะไปยื่นสินเชื่อ มีโอกาสรวมไปจนถึง คุณจะปลดหนี้เหรอบางท่านก็กลายเป็นการปลดหนี้ตัวเอง นะกลายเป็นการปลดหนี้ไปด้วย โอเคการวิ่งเต้นการตกลงการต่อรองงานนะคะ กับคู่ค้ากับผู้ธุรกิจโดยเฉพาะพวกงานต่างถิ่นแดนไกล จะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ นะคะโอเค ใครทำอาชีพไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็มีโอกาสเช่นกันนะคะก็มีโอกาสเช่นกันใครจะซื้อจะขายบ้านทำบ้านขายปรับรีโนเวทบ้าน ก็มีโอกาสในเรื่องของการเงิน นะคะตรงนี้ โอเคน่าจะประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าชาวกรกฎคุณได้ผู้ใหญ่ ได้ใครเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงิน บางท่านก็มีโชคค่ะ โชคจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนี่แหละ ได้ของกรกฎ รู้สึกว่าจะมีโชคแล้วก็บางท่านโอ้มีโชคกับเด็กด้วยหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับเด็กกับบริวารล่ะอันนี้ส่วนหนึ่งด้วย ค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่อย่างเงี้ยได้ค่าใช้จ่ายการทำบ้านปรับปรุงบ้าน เพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ดาวศุกร์เขาเป็นปลักนะคะเขาไม่ค่อยมีกำลังแต่เขายังโชคดีตรงที่ว่าเขาได้ดาวอังคาร มาเสริมนะคะก็ยังโชคดีตรงที่ว่าได้ดาวอาทิตย์ด้วยการเงินด้วยนะคะศุกร์กับอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่สะพลเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆต่อให้คุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องหมุนเวียนแต่คุณก็ยังมีโอกาสการเงินเข้ามาหมุนเวียนเช่นกัน โชคค่ะ โชคเงินเก่าค่ะ ใครรอเงินเก่าใครรอคนรู้จักเก่าใครรอลูกค้าเก่าอ่ะโชคของคุณมาจากสิ่งเก่าๆได้หรือเงินอุปถัมภ์ได้ นะคะตรงนี้ด้วยหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับบริวารก็ยังได้ นะคะส่วนหนึ่งหรือค่าใช้จ่ายการเงินกับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการได้ของใหม่การซื้อของใหม่การอยากได้ใครมีส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะของคุณเอง ส่วนบางทีก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวคุณนะ แล้วก็ ใครที่ต้องการเดินทางมีแนวโน้มได้เดินทางนะคะ อุ้ยบางทีอาจจะมีข่าวคราวญาติเก่าหรือเปล่าอันนั้นส่วนหนึ่งด้วยอ่ะหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับเครือญาติอ่ะ ใครจะเดินทางไกลถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลย่อมหมายถึงว่าคุณมีอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจนถึงพวกอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์อาชีพไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะคะตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดี ส่วนกรกฎบางทีก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพมานะเนี่ยเท่าที่เห็น นะคะสุขภาพมาด้วยนะ จะมองว่าคุณกำลังจะมีโชคเงินเก่าๆซะมากกว่านะเนี่ยเงินอะไรที่คุณคาดหวังอยู่อะ บางทีมันเป็นเงินที่เราลงไปแล้วแล้วเราคาดหวังอะไรบางอย่างไหม นะคะแต่อย่างน้อยๆชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นชั่วโมงทำเงินของคุณโอกาสการเงินของคุณมันน่าจะเข้ามา แล้วก็บางท่าน ก็ มองว่าอาจจะได้มีโอกาสงานใหม่ๆแต่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้มาจากคนช่วยเหลือคุณส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลัง นะคะแต่ตรงนี้มันมีอีกหนึ่งกรณีทางเลือกทางเลือกก็อาจจะหมายถึงภายในองค์กร นะภายในองค์กรได้หมด โอเคนะคะโชคมาจริงๆค่ะรู้สึกว่าโชครู้สึกว่าไพ่โชคของคุณเปิดมาแทบทุกสำรับเลยหลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสรวบรวมเงินได้หรือหมายถึงการได้เงินก้อนมาจากการทำงานได้เพราะบางท่านมีโปรเจกต์ใหญ่บางท่านทำงานแบบใหญ่ๆบางท่านไม่ได้ใช้อาชีพค้าขายส่วนพ่อค้าแม่ค้านักค้านักขายช่วงนี้ การเงินเข้ามานะคะกับลูกค้า มาดูในเรื่องความรักค่ะ กรกฎ ค้าขายของค้าขายของใช้ความคิดไอเดีย ดี ไอ วาย อะไรของคุณก็ยังได้นะเนี่ยค้าขายของสวยงามก็ได้ค้าขายของเกี่ยวข้องกับพวกเอ่อยกตัวอย่างของเด็กอย่างเงี้ยก็ยังได้เลย นะคะใครค้าขายเนี่ย ใครทำอยู่ตอนเนี้ย รวมไปถึงพวกงานทางไกลอย่างเงี้ยโอเคค่ะชาวกรกฎช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางระวังปัญหาของคนใกล้ตัวนะ นะคะ รวมไปจนถึงบางทีก็อาจจะหมายถึงมีใครที่เป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยปัญหาสุขภาพก็น่าจะมาการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรบางท่านได้ปรับได้ยกได้ย้ายแต่บางท่านกำลังจะโลเลในการตัดสินใจว่าฉันอยากจะเปลี่ยนงานเลยดีไหมคุณอาจจะมีเครือข่ายเก่าๆ connection เก่าๆที่คุณติดต่อแต่คุณก็ยังโลเลหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นหรือคุณกำลังคิดก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยแต่เรามองว่าบางเคสเนี่ยก็จะน่าจะมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนภายในรวมไปจนถึงตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณกำลังจะมีโอกาสอีกหนึ่งแหล่งช่องทางรายได้ของคุณงานเพิ่มคู่ขนานเพิ่มขึ้นงานรองเงินรองเงินพิเศษอะไรแบบนั้นของคุณเองนะคะเงินมาจากทรัพย์สินสินทรัพย์ได้เงินมาจากการทำบ้านให้เช่าอะไรแบบนั้นก็ยังได้ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วย นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ส่วน พ่อค้าแม่ขายอันนั้นชี้แจงไปแล้วนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินคุณเริ่มขยับเข้ามาดีขึ้นนะคะ อ่าถึงแม้ว่าดาวศุกร์เป็นป่าแต่มันไม่ได้เสียนี่นะคะไม่ได้ตกตำแหน่งเสียซะที่ไหนแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อีกก็เลยมองว่าคุณกำลังจะมีโชคทางการเงินโอกาสทางการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประเภทไหนก็ตามส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก มีปัญหาทั้งเก่าทั้งใหม่เลยไหมเนี่ย อีลุงตุงนางอยู่เนี่ย นะคะ ใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยมันเป็นความรักทางเลือกอะ หรือความรักระหว่างคุณกับเขามันเป็นความรักที่เหนื่อยไหมเหนื่อยในเรื่องของสถานะเหนื่อยในในเรื่องของผลประโยชน์เหนื่อยในเรื่องของเงินทองกันไหม อันนั้นแค่ส่วนเดียวเองนะเท่าที่เห็นนะแต่บางท่านบอกก่อนนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะหมายถึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่แล้วว่าทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยอีลุงตุงนางกันไปหมดเลยนะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็ในบางเคสก็ระวังการผิดใจกัน นะการผิดใจกันการไม่เข้าใจกัน การคิดมากกันได้ไหมอาจจะคิดมากกันก็แค่คิดมากก็ได้ แล้วก็บางท่าน รอคอยการติดต่อรู้สึกว่าทำไมเงียบไปเลยก็มีนะ เพราะบางท่านก็คาดหวังการติดต่อนะคะบางท่านมีปัญหาต่อกันมาละทะเลาะกันมาละเรื่องปุบปับฉับพลันเรื่องอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นมาได้เหมือนกันไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะพอทะเลาะเสร็จอะมารอการติดต่อก็ได้ แต่มันเงียบนี่นะคะแต่มันเงียบ โอเคมีในเรื่องของมีในเรื่องของความลับ มีในเรื่องของการปกปิด นะคะมีเรื่องของการหักหลัง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่รู้สึกว่ามีการผูกพันกับคนเก่าๆรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะคุณคุณก็จะรู้สึกเหมือนกันแหละว่าอืม เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันทำไมไม่ยอมชัดเจนสักทีหนึ่งความรักวนลูปเดิมอย่างเงี้ย นะคะแต่มองว่ามีเรื่องมีเหตุนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยก็ไปทำมุมโยกกับปัตตนิและดาวศุกร์กับดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ย อืมมันเป็นดาว คู่ขัดแย้งอ่ะ คู่ทุกข์นะคู่ทุกข์วุ่นวุ่นวายวาย มาดูในเรื่องของชาวโสดกันตำแหน่งชาวโสดกันค่ะจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับชาวโสด ชาวโสดมีใครบ้างไหมเนี่ย อ่ะชาวโสด อืมขอดูหน่อยโอ้โหพระเจ้า ชาวโสด คุณหวัง อะไรอยู่คุณหวังกับใครอยู่หรือเปล่า คุณมีพยหนึ่งถ้าคุณจีบเขามองว่าคุณมีความพยายามจีบอะแต่คุณยังไม่ได้คำตอบอะไรจากเขาหรือเปล่าอันนั้นส่วนหนึ่งนะคะนี่ชาวโสดนะส่วนสำหรับบางท่านเนี่ยแต่งกับงานจริงๆค่ะตอนนี้แต่งกับงานอย่างเดียวละ เพราะดาวศุกร์ไปอยู่กับงานแต่งกับงานได้นะคะ ส่วนในบางเคส อาจจะมีคนในเชิงลักษณะ มีตำหนิด้วยไหมอะ ได้อยู่นะคะ โอ้เรามองว่าคุณไปแอบชอบใครหรือคุณรอคำตอบจากใครอยู่เนี่ย มากกว่าหนึ่งส่วน แล้วก็บางท่าน คุณชอบเขา อยู่ดีเขาอาจจะสื่อกับคุณ คุยกันแบบเป็นกัลยาณมิตรไหม หรือโดนปฏิเสธมา บางท่านโดนปฏิเสธมาเฉยเลย นะคะชาวโสด โอเค ส่วนบางท่านแต่งกับงานค่ะแล้วก็ในบางเคสเนี่ยก็อาจจะหมายถึงมีโอกาสเหมือนกันในเรื่องของความรักรักใหม่ นะคะหรือบางเคสก็จะมีโอกาสได้พบรักในเชิงลักษณะรูปแบบแบบรักออนไลน์ รักทางไกล ได้ หรือเป็นรักแต่ยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวก็ได้ นะคะรวมไปจนถึงรักแบบกักกัก รวมไปจนถึงรักแบบทับซ้อน มีเข้ามาก็จริงแต่ระวังรักทับซ้อนนะคะ ตรงเนี้ย ก็เลยแล้วก็คำว่าเข้ามาหมายถึงคุณก็อาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของ อันนั้นเป็นปัญหานะ นะคะถ้าคุณไปชอบคนที่เขามีเจ้าของ เนี่ยค่ะมันตอบมาให้อ่ะ ระวังนิดนึงนะใครไปแอบชอบเขาอยู่หรือใครไปชอบเขาอยู่หรือใครไปบอกเขา ช่วงนี้ ระวังถูกปฏิเสธ จะมองแบบนี้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า ถูกปฏิเสธจริงๆอ่ะคุณ หรืออารมณ์ประมาณว่า ช่วงนี้แต่งกับงานค่ะ นะมีแต่งกับงานด้วยแล้วก็บางท่านก็ได้พบรักคนไกลได้เหมือนกัน นะรักทางไกลรักคนไกล อารมณ์ประมาณนั้น หรือถ้าไม่ใช่ความรักก็หมายถึงคุณจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาหาเข้ามาเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็เป็นการเข้ามาแบบส่งเสริมด้วยและอาจจะเป็นใครที่เป็นคนเก่าๆคนเดิมๆได้เหมือนกันเพื่อนเก่าผู้ใหญ่เก่าคนรู้จักเก่า นะคะได้อยู่นะคะระวังความรักที่มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นอะ แต่บางทีอ่ะก็โชคดีไปเลย บางท่านก็ อาจจะมีข้อตกลงที่ชัดเจนก็ได้ นะคะ โอเค ใครเปลี่ยน ใครที่รอการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายรวมไปถึงการทางเลือกใหม่งานใหม่ๆด้วยเหมือนกันแต่บางท่าน ก็อาจจะหมายถึงการกลับไปทำงานร่วมกันกับคนรู้จักเดิมด้วย นะคะรวมไปถึงบางท่านได้ไกลบ้านช่วงนี้บางท่านก็มีเกณฑ์ได้งานไกลบ้านหรือการทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกลงานออนไลน์อย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสค่าใช้จ่ายคุณเยอะนะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหมดไปนะคะ อ่าอาจจะไปกับของใช้ในบ้านอาจจะไปกับบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณอะไรอย่างนั้นน่ะค่าใช้จ่ายของใหม่ได้ ด้วยเหมือนกัน ส่วน ช่วงนี้ระวังมีปัญหาอะไร ใครที่ต้องการลูกน้องบริวาร ก็อาจจะได้อยู่บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยกันอยู่ นะคะใครรอคอยเงินเก่าๆมีโอกาสได้เงินเก่าๆช่วงนี้ใครจะทำบ้านมีโอกาสได้ทำอ่ะ กรกฎ สุขภาพร่างกายเหรอ เนี่ยมีค่าใช้จ่ายสุขภาพด้วย ส่วนหนึ่งเลยแหละนะเพราะบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายสุขภาพ โอเคน่าจะประมาณนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะกรกฎถ้ามีคนเข้ามาคุยหรือคุณไปคุยกับใครก็ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอาจจะยังไม่รู้สึกถึงขั้นอนาคตหรอกนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะบางท่านได้พบรักทางไกลก็มีค่ะนะคะรักที่เข้ามาส่งเสริมคุณได้กรกฎถ้าเจอปัญหาอะไร ถ้าคุณหาทางแก้ไขไม่ได้คุณไปปรึกษาหารือผู้ใหญ่ใกล้ตัวคุณนะคะส่วนกรกฎ คนโสดใครที่แอบชอบเขาอยู่ที่รอคอยคำตอบเขาอยู่ ก็ ถ้าคุณชอบเขา ทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลานะเนี่ยเท่าที่เห็น นะทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลา โอเคน่าจะประมาณนี้ในเรื่องของ เอ่อกรกฎใครรอคอยเงินเก่าๆอีกหนึ่งเรื่อง กับคู่ค้าคู่ธุรกิจก็ได้คุณอาจจะไม่ได้รอคอยแต่คุณมีมีในเรื่องของลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆและบางท่านก็ได้เงินเก่าๆเงินโบนัสเงินพิเศษอะไรเก่าๆของคุณด้วยส่วนหนึ่งรายได้พิเศษของคุณได้ไหมได้ค่ะเนี่ยนะใครรอเงินอยู่ก็จะมีโอกาสได้เงิน นะคะน่าจะประมาณนี้ของกรกฎช่วงนี้นะคะตั้งแต่ยี่สิบแปดไปจนถึงยี่สิบสองธันวา นะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังโดยเฉพาะรู้สึกว่าเด่นในเรื่องของการเงินน่ะ นะเด่นในเรื่องการเงินแต่การการทำงานเนี่ยบางทีอ่ะเท่าที่เห็นอ่ะงานอ่ะบางทีอาจจะมีแบบว่าแค่ปรับโยกปรับย้ายหรือเปล่าหรือปรับโยกปรับย้ายภายในหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะหรือจะได้งานก็จริงแต่การได้งานอาจจะมาจากคนเก่าๆอะไรอย่างนี้ด้วย อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังมากๆแล้วไว้ไปติดตามใน อี พี อื่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ